เอออุ้ยโดนสองอุ้ยอุ้ยเท่มากเลยนะอุ้ยอุ้ยแย่แล้วนะอุ้ยแย่แล้วนะอุ้ยอย่างงี้แย่แล้วนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนปั่นต่อนะมีคนปั่นต่อนะอ๋อมันเนียนกันอยู่ เอาโดนด้วย อืมคอเดตมอโร เออคอเดต เตะ เออ เออเพิ่ม เอาสะบัดเมาส์โดนเนาะอุ้ยอุ้ยแย่แล้วแหละอีกแล้วนะกูกลัวจีอวดดีอีกแล้วนะ <laughs> เอาล่ะทุกคนวันนี้เป็ดจะไม่ได้เกม Dead by Daylight อีกแล้วนะซึ่งวันนี้ได้กลับมาอีกครั้งสำหรับซีรีส์ของ Go to ร้อย อี พี ที่สามนั้นทุกคนที่เราจะมาเล่นเวกหน้ากันให้ถึงจุติร้อยอะนะในตอนนี้ผมก็อยู่ที่จุติแปดเวลยี่สิบแปดนะซึ่งอยากจะบอกว่าในตอนนี้เนี่ยมันเพิ่งผ่านช่วงที่เป็นช่วง re-season มาแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ re-season re-rank อะนะก็ทุกวันที่สิบสามของเดือนเนี่ยจะเป็นการ re-rank ของเกมเนี่ยเนาะก็จะได้เงินถุงเงินถังมานิดๆหน่อยๆนะไว้สำหรับอัปเกรดเนาะก็อาจจะได้เยอะนะในคลิปนี้ก็ติดตามรับชมนะครับว่าตอนท้ายเราจะได้กี่เวลแล้วก็กี่จุตินะนะก็ ไปทุกคนไปกับกับซีรีส์กันเถอะ <laughs> ด่าน เออด่านฉันเกลียดด่านแบบนี้ ไปอันนี้เราน่าจะเกิดที่แถวแถวแถวไหนวะกูเกิดที่ไหนเนี่ย ขออนุญาตไปส่องฝั่งเฮ้ยนี่ไงฝั่งนี้มีคนนี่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  เอาเราโดนแล้ว เออปิดตายอย่างนี้อ้าวปิดตายอย่างนี้เธอตายนะเธอตายได้เลยนะเธอตายได้เลยนะ เอาเธอโดดไปไหนอะ เธอโดดมาทำไมอะ <laughs> เธอไม่มีทางไปสินะ ลงใต้ดินเลยปะล่ะลงใต้ดินเลยอุ้ยเปิดมาสวยมากเลยนะเอ้ยเปิดมาสวยเลยนะวันนี้อุ้ยกดชนะไหมเนาะ อ๋อมันก็ยังเห็นอยู่ดี โดนไหมอย่างเงี้ย โอ้โดน เอากี่ยะ อย่าวิ่งอย่าโอ้ยวิ่งช้าจังวะขวาออกขวาออกตรงออกขวาออกตรง มึงตรงดิ่งเลยยี่นี่ นี่นะมึงตรงดิ่งเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก่งมากเลยนะอุ้ยอุ้ยเก่งมากเลยนะป่าหรอกจริงๆมัน re-rank อะ <laughs> จริงๆแล้วตอนนี้ re-rank อะก็ไม่แปลกหรอกที่จะเจออะไรแบบเนี้ย <laughs> เอออุ้ยโดนสองอุ้ยอุ้ยเท่มากเลยนะอุ้ยอุ้ยแย่แล้วนะอุ้ยแย่แล้วนะอุ้ยอย่างงี้แย่แล้วนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนปั่นต่อนะมีคนปั่นต่อนะ ดื้อมากเลยนะนี่ดื้อมากเลยนะ โดนก็บ้าแล้วนะ เออทันพอดีอุ้ยเท่มากเลยนะอุ้ยเท่มากเลยนะอุ้ยอุ้ยอย่างงี้เดี๋ยวนี้ต้องลงช็อตแล้วนะแบบนี้ต้องลงช็อตแล้วนะ <laughs> นี่น่ามองอยู่ไหน น่าจะโดนแหละ ไม่โดนเลยเหรอ <laughs> ไม่โดนใครเลยเหรอ เป็นไง อ้าวเราโดนด้วย มึงไปไหนเนี่ยโอ้ยทางแค่ซิกแซกเยอะเหลือเกิน ซิกแซกซอกแซกซอกแซกอยู่นั่นแหละแนนซ์ เธอจะไปไหน แนนซ์ ทำทำไม่ได้อะ <laughs> ทำเสียงไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่ก็วิ่งไม่หยุดเลยชิบแพ้ไอ้เหี้ยนี่ เอาไม่โดนไม่โดน เอ๊ะ ทำไมรู้สึกมันนานขึ้น เธอไม่ได้โดน nerf อะไรมาใช่ไหม อุ้ยไกลเกิน อ่ะเราก็เจอตัวตึงเขาให้ไงไปไหนเนี่ยก็อยู่นี้ นี่ใครอ่ะ ใครวิ่งวุ่นหรือวะ เออ ไม่โดน ไม่โดน อืมโดนแล้ว เออ เออไม่โดนไปไหนอ่ะ เออ ไป เดี๋ยวต้องไปเสกโทเทมหน่อยละเครื่องเครื่องเริ่มไหลละ เออเสกโทเทมโอเค ตอนนี้หายตัวอยู่เดี๋ยวเอา skill ไปปาดมัน โอ้ยเหี้ยไม่ทัน ไปทางไหนวะ ไม่เอาทางนี้เอามันรู้เหรอ นี่เธอรู้เหรอ มึง มึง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 ฉีกใกล้ไกล เอออะไรของมึงกัน นี่นะมึงมาทำอะไรโทเทมกูไอ้ห่า ไปเลยมึง โอเคหายตัวแล้ว โอ้โหเหี้ย <laughs> อ่ะอยู่นี่นี่ใครเนี่ย ไม่เคยโดนไอ้เหี้ยเอ้ย เออ เอ้า อะไรวะเมื่อกี้ถ่ายหมวดนะเมื่อกี้ ขึ้นไหมขึ้นดิเอ้ยไม่ขึ้น เอ้าไปไหนวะ เอาเฝ้าเครื่องดีกว่าโหเครื่อง อุ้ยแย่แล้วแหละเราเยอะแหละอุ้ยอย่างนี้แย่แล้วแหละ <laughs> เครื่องมันก็ไหลอยู่ดีอ่ะ คนพี่ก็เก่งเกินนะ อืม เอาทางไหน อือ โอ้กว่าจะตาย ดูจากลักษณะกูก็น่าจะพ่ายแพ้ เอ่อ เครื่องเดี๋ยวนะ แอบตรงเนี้ย ดูนะ มึงโง่ปะเนี่ย <laughs> ไอ้นี่ก็โง่ โอ้มันจะมี skill ที่อีกไอ้สัตว์เอ้ย อืมฟันเสร็จแล้ว อื ไปหักคอเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โอ้โอ้ อ้าวโดนอย่างนี้โดน เออโดนได้อีกสักศพมา ไม่รู้ใจได้เปล่าต้องลองดู ไปไหนวะ อ้าว ไอ้เคียนี่เนียนไอ้สัตว์ไอ้เคียนี่เนียนมึงจะเนียนอีกรอบมึงไม่ให้เคีย มึงจะเนียนอีกรอบไม่ได้หา เนียนเก่งอะ โอเคน่าจะออกไปแล้วแหละ ออกไปเลย ไม่ออกมันก็ตายอะ ฮะ มึงหลุดฮุก มึงหลุดฮุกได้ คิดว่าเก่งมากแล้วไงวะ บอกว่าจะไม่มีนะ ไอ้แทงหลังที่ว่านั่นน่ะ เอาไม่มีโอเคไป เย่ก็ถือว่า ตลาดตรำ <laughs> ไปออกเถอะ รอเฮียอะไรไม่ออก <laughs> ปิงกูจะได้หาหลุม <laughs> ด่ากันแล้วเอาคนไทยนี่เอง <laughs> easy ไอ้เหี้ยมึงมึงจะกล้าพิมพ์ว่า easy มึงจะตกใจกูไม่ใช่น้อยไอ้เหี้ยตอนแรกอะ อ๋อมันเนียนกันอยู่ เอาโดนด้วย ขอบคุณนะที่โดนนานๆทีจะโดนนะเธอ
Your time
โอ้ยเคียคนเนียนเลยเมื่อกี้มองไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้
draws.
อ๋อไม่โดน อืม เดินตีธรรมดาอะไรกันเออ <laughs> อย่าไปใช้มาสกุล skill อะ อืมคอเดตมอโร อีคอเดต เออคอเดต เออเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มี ตรงนี้มีประเด็น รอก่อน รอแป๊บหนึ่ง แม่มันมีวิธีนี้ด้วยเว้ย พี่กลับหลังกลับไปกลับมา เกี่ยวเทมาปะเอาอย่ามันพับไม้เลย เฮ้ยวิ่งฉี่ไกลจัง อันนี้กูสาจะหลอกไม่เลย นี่ใครอ่ะ อ๋อ ทาริต้า อืม ปักโกโกนัท โกโกนัทไปไหนวะ
I
ไอ้ไม่ โดน
reshape the world.
เตะ เออ เออปึ๊บ เอาสะบัดเมาส์โดนเนาะอุ้ยอุ้ยแย่แล้วแหละอีกแล้วนะกูอวดดีอวดดีอีกแล้วนะ <laughs> ไอ้ ไอ้เหี้ยดิรูด รูดเอา ไอ้เหี้ยดิรูดดี โอเคกูเจอตัวตึงละไอ้เหี้ยดีคนตัวตึง เอ้า โหวิ่งจีจังไกลเลย ถ้าโดนเมื่อกี้นะ ร้องโปรอ่ะไอ้เหี้ย เอ้าโดนเฉย <laughs> เอ้าโดนเฉยสวัสดีจ้า โดนแบบฟลุกอะเมื่อกี้อย่าไปคิดมาก กูเริ่มคิดไอ้เหี้ยนี่ปั่นอย่างเร็วเลย เฮ้ยใครอะ อืม นี่แงน โอ้โหคุณพี่ คุณพี่ฉี่อย่างไกลเลยคุณพี่รอก่อน พี่รอเดี๋ยว พี่ฟังก่อน ไม่โดน เนี่ยมามาคุณพี่ คุณพี่คุณพี่วนอะไรคุณพี่ คุณพี่ตัวนี้เหมือนเนิร์ดคุณพี่คุณพี่มีคนวนคุณพี่คุณพี่คนฉีก นี่ใครอะ คอเด็ดนี่หว่า อืมคอเด็ด เด็ดวิ่งฉีกไปทางนู้น อืม เอา คนนี้นี่เอง เอา ใครมันแลกเฟสปะ ว่าแล้วต้องปั่นนี่กัน ใครอะ โดนแล้วเนี่ยเออ อ่ะไหนๆก็แลกเฟสแล้ว อ่ะไปอีกสักเฟสหนึ่งไป <laughs> ไหนๆมันก็แลกแล้วเฟสอะก็ไปอีกสักเฟสไปเอายังไงเอายี่นู่นดีกว่า อ่ะไหนๆมันก็แลกเฟสแล้วเพื่อนก็ เอ้าไม่โดน โดนตี เราโดนแล้วแหละ อืม
It begins.
เนี่ยแล้วแหละ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยหรือว่าต้องใช้เทคนิคนะเทคนิคคือ อาจจะเป็นไปได้นะที่ต้องใช้เทคนิคนี้ ฉันเจอเธอแล้ว มึงไม่เนียนจริงนะมึงเนี่ย ตัวเมี่ยมเลย เตะไปดิจ้ะ เอาไม่โดน อืมนี่โดนแล้วเนี่ย ถ้าถ้ามึงโดนมานะกูจะหาให้ ไม่โดนนะเย้ย อ่ะวัดไม่โดน ไป เมื่อกี้ จริงๆเราก็ไม่เห็นเฟิงนานแล้วนะ ไม่โดน <laughs> ไม่โดนกูสาเม้มปากไอ้เหี้ยนี่ <laughs> ก็ไม่โดนอีกอะ ไปที่ไหน โอเค ไปไปฟึบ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 อ่ะไม่โดน <laughs> อันนี้ขังไว้ ขัง เอาไปละอืม เย้ทำไมเป็นอย่างนี้เสมอปะ <laughs> สองเกมแรกต้องแบบวิบัติอะตอนเกมสุดท้ายต้องแบบได้คิวอะ ได้เก็บสีเงี้ยทำไมอย่างนี้เสมอวะ ขออนุญาตเปลี่ยนที่ทางหน่อย ตัวนี้ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ เอาแถวนี้กันว่างๆดีไป โมดี้สวยๆเลย โมดี้ปิดฉาก
I think the time has come.
หงิกงอหงิกหงิกงึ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 กงาก บ๊ายบาย ไปทุกคนได้เวลาสรุปผลประกอบการแล้วอืมไปเลยเออเออเออ ได้มาที่วู้เวลสิบสองเอ้ยเวลสิบสอง เราได้มาที่จุติสิบสองเวลเจ็ดนะนะก็อุ้ยถือว่าได้เยอะนะก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปของโกโทรอยในคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่มีข้อแนะนำอะไรในกับเกี่ยวกับการเล่นตัวนี้ก็แนะนำกันมาได้นะพร้อมรับฟังเสมอเพราะต้องการที่จะเก่งตัวมันนะนะ ก็เอาเป็นว่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับผู้ที่มาติดตามหรือรับชมใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องจากลากันไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย